ตาดา
ตาดาสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้กับรายการ Little T อ่าวันนี้ก็คือเรากลับมากับ
Little T
EP Special อีกแล้ว
เออ
เพราะว่าอะไรวันนี้ลูกเราไปงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์ของบอนชอน
เอ้า อยู่แล้ว
จะบอกว่าจะเป็นใครไปก็ไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้กระแสมันมามากๆ
อ่า อืม
แล้วด้วยความที่หน้าตาเนี่ยประจักษ์ กินไก่ก็ดูอร่อย ใครๆเขาก็อยากกินตาม วันนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยมา reaction
อ่า
สัมภาษณ์เจมีไนน์โฟร์ท คือมันมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
ไม่ว่า
ใหม่มากมิติใหม่ของการทำ reaction ช่องเรามากๆถูก
อนาคต มีอยู่ที่ช่องนี้
ถูกใครที่อยากติดตามคอนเทนต์ที่ใหม่ แล้วก็อนาคต
อนาคต
อาจจะเป็นคอนเทนต์ที่คาดไม่ถึง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยอ่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูกันดีกว่าว่า เขาจะให้การสัมภาษณ์ว่ายังไงบ้าง เพราะว่าด้วยความที่เมื่อวานเนี่ยเขาก็เพิ่งเปิดตัวศิลปินค่าย
อืม
Riser Music ไปเลย
อ่า
ทั้งสองคนจะบอกว่าเมื่อวานแบบฮือฮามากแล้วก็แบบติดเทรนด์ทวิตเตอร์แบบฉ่ำมาก
อ่า
คือตอนแรกประกาศโฟร์ทมาก่อนแล้วแบบว่า
อ่า
คือตอนแรกก็เคยคิดว่าเขายังไงเขาก็ต้องเว้นวันหมายถึงว่าเออวันถัดไปหรือเปล่าแต่ว่าไม่จ้ะเขาปล่อยมาอีกคนหนึ่งเลย
อ้าวอยู่แล้วมาเลยแพ็คคู่
ก็คือแบบแพ็คคู่จริง ๆ
ถูก
ถูกต้องตอนนี้แบบลูกไปไกลมากแบบภูมิใจอ่ะแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์กันดีกว่าเพราะว่าคิดว่าพี่นักข่าวเนี่ยก็ต้องสัมภาษณ์เรื่องนี้เหมือนกัน
อืม อ่า
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะ
ครับ ไม่อ่อมไม่อ่อม
เออเห็นไหมล่ะ
อืมเออมาละ
ก็บนเวทีออก
ใครชนกล้องมา
อันนี้ก็ต้องขอบคุณภาพจาก 24 นิวด้วย
เออ
สวัสดีจ้า
เอ้ย
เออ เออ
ห้าสี่สามสองไปเลยอ่ะเจมีไนน์โฟร์ทครับกับการเป็น brand ambassador ปีที่สองวันนี้ครับกับบอนชอนครับเป็นบ้างครับ
ครับ ยินดีครับแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานกับทางบอนชอนครับเพราะว่าเป็นผมก็เจมีไนน์เนี่ยเป็น FC บอนชอนอยู่แล้ว
เอ
เออ
ครับใครที่ไปที่นั่นก็จะกินสั่งบอนชอนมากิน
อ
ก็ดีใจครับ
เจมีไนน์ลูก
เหมือนกันครับเหมือนกันก็เอ่อกินมาก็ตั้งนานแล้วแล้วก็สั่งมากินตลอดครับ
แต่วันนี้เจมีไนน์ดูมีความสุขมากเลยนะ
ก็ดีใจครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่ของดีๆให้ทุกคนได้กินกันนะครับ
เออ
จะมีรสชาติอะไรที่แบบพิเศษมาด้วย
มีเมนูครับมีเมนู The Whole Chicken ครับ จะเป็นไก่ที่คัดมาหลายส่วนครับ ให้ทุกคนได้กินกันแบบอย่างคนนี้ชอบส่วนนี้คนนี้ชอบส่วนนี้ก็จะกินได้
นี่แหละนี่แหละ
ปีปีที่สองแล้วเป็นไงบ้างครับ
อะไรครับ
ปี
โฟร์ทคือลุคอะตอมมากอ่ะ
อืม
ก็ดีใจครับดีใจมากๆ เพราะว่า
เออ
จะมีหน้าอ่า standee พวกเราสองคนยืนอยู่แบบว่าในสาขาบอนชอนเลยรู้สึกเขินตอนแรกก็เขินเขินนิดนึงอะแต่ว่าตอนหลังก็แบบว่า feel แบบว่า
เจมีไนน์มองกล้องแบบ
เพื่อนกินไหมอะไรเงี้ยมีหน้าเราอยู่
อะไรอ่ะ
เนาะเนาะลูกเนาะ
มึงดูเจมีไนน์มองกล้อง
อืม
เขินเขินวันก่อนไปดูคอนเสิร์ตที่อิมแพคนะครับ แล้วที่อิมแพคมีบอนชอนอะไรเงี้ยก็เลยเดินผ่านไปเอ้าหน้าเราสองคนนี่หว่า
อ่า อ้า
อืม
ว
ครับก็เหมือนกันครับคือเวลาเดินผ่านบอนชอนก็
ก็
ก็จะมี standee นี่แหละครับ แล้วก็เอ่อเวลาเข้าไปอย่างเงี้ยพนักงานก็จะชึบเอ้าเจมีไนน์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เห็นทุกวันเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อะไรนะครับ
เห็นไหมล่ะจบไปละ
ใช่ใช่หน้าเราอยู่ตรงนั้นนะครับเขาเห็นหน้าเราเข้าไปจริงๆก็น่าจะตกใจกันอยู่
แล้วปกติเวลาเราเข้าบอนชอนเนี่ยเมนูโปรดเราอะไรกันบ้างเอ่ย
อ่า
ผมชอบกินบอนชอนฟรายครับ
ว้าวว้ายชอบเหมือนกันเลย
ใช่เพราะมันเป็นเฟรนช์ฟรายที่ไม่เหมือนเฟรนช์ฟรายร้านอื่นๆเขาจะมีผงมีแบบสูตรอะไรของเขาที่ทำให้กลมกล่อมแล้วทำให้กินกับอะไรก็เข้ากันครับ
อย่าสาว อย่าอย่า
เออ
ไม่ไม่ไม่กลัวอ้วนเลยใช่ไหม
เออไม่ไม่เคยคิดจะคุมน้ำหนักอยู่แล้วครับ
อ่าเอาของโค้ชล่ะ
ก็ปกติก็จะสั่งไก่ทอดอยู่แล้ว
คนไม่คุมน้ำหนัก
แต่ว่า
คนคุมน้ำหนัก
คน
เมนูอีกเมนูหนึ่งที่แนะนำเมื่อกี้แนะนำไปแล้วบนเวทีอะไรเงี้ยคือบูเดจิเกครับเป็นแบบว่าหม้อไฟเกาหลีอะไรเงี้ยก็จะมีผักมีเส้นมีเนื้อสัตว์อะไรเงี้ย
อืม
เพราะเราชอบกินผักใช่ไหม
ใช่ก็เลยชอบกินอันนั้นครับ
ถ้าสมมติว่าเปรียบเราเนี่ยเป็นแบบเมนูเป็นอะไรในบอนชอนเนี่ย
หน้าบีมาก
จริง
เราเป็นอะไรกันดี
ไม่ใช่โอ้ยาก
กินน่ากิน
น่ากินน่ากินเหรอ
พี่ถามคำถามยากกู
จริง
เป็น the whole chicken ไง
ขออนุญาตตอบในห้องข้อสอบ
The whole chicken
เป็น the whole chicken
อ่า
เพราะว่ามันมีหลายส่วนใช่ไหม
อืม
เราก็มีหลายหลายหลายบุคลิกหลายหลายอย่าง
อ่า
หลายอย่าง
ที่ให้ทุกคนได้ดูกัน ซึ่งอร่อยและแซ่บทุกอัน
เออ
อ่า
เลิศว่ะ
เออเลิศด้วย
งานหนักแล้วเพื่อน
ฉีดยาเอาเอง
หลักแล้วผมเหรอผมเปรียบเสมือนบูเดชิเก
อืม
เพราะ
เพราะ
เพราะเพราะอะไร เพราะว่าผมชอบกินอ่าเพราะผมครบเครื่องครบเครื่อง เป็นนี่ดีกว่า เป็นซอสอะไรนะ ซอสฮอตใช่ผมเป็นคนเผ็ดเผ็ด
อ้าว
ฝากฝากให้แบบว่าแฟนๆเพราะว่ามันมีเมนู lucky fan ใช่ไหมคะ
เอ้ยแต่ว่าลัคกี้แฟนสามสิบคนน่ะ
ใช่ครับก็จะมีเอ่อ
อืม
คือดีมาก
เมนู Lucky Fan ซึ่ง
เหรอ
ก็ขึ้นถ่ายรูปหนึ่งต่อหนึ่ง
เดี๋ยวเอ่อถ้าใครสั่งเมนูนี้นะครับ
อ่าก็คือต้องใช้ต้องใช้อันนั้นเหรอที่เธอบอก
จะได้มีส่วน
ใช่
ใช้โค้ดส่วนลด
ลุ้น
ใช่
ที่จะ
ที่เป็นซี่
ใครที่อยากไปกินบอนชอน
ได้มา Exclusive Party กับพวกเรานะครับก็จะเป็น
นะเดี๋ยวฉันจ่ายให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อีเวนต์ private ประมาณ 30 30 ท่านที่จะได้
แต่ว่าใช้โค้ดของฉัน
เลิศ
เข้าร่วมเอ่อในอีเวนต์นี้นะครับ ก็จะเป็นเอ่อ feel อบอุ่นอบอุ่นอบอุ่นมากๆครับ
มีขั้นต่ำไหม
ก็อยากให้ทุกคน
ไม่มีแต่ว่าหมายถึงว่ามันมีเมนูที่แบบเขาแบบอันนี้ไว้แล้ว
ลองซื้อไปกินแล้วก็ลุ้นไปเอ่อที่อีเวนต์แล้วเจอกันนะครับ
นั่นแหละก็เดี๋ยวเตรียมเขาเรียกว่าอะไรเซอร์ไพรส์สุดพิเศษมีแบบว่า
ว้าว
แต่ว่าฉันไม่ค่อยแบบ
อาจจะมีโชว์หรือว่าอาจจะมี
คือผูกดวง
อะไรอ่ะ
อะไรให้ทุกคนได้เออได้สนุกกันวันนั้น
กับเจเนไม่ ก็คือผูกดวงกับเจมีไนน์โฟร์ทไม่ค่อยติดอะตอนนี้แบบ
หรอ
อ๋อแล้วก็มีแอปใช่ใช่มีแอปพลิเคชันบอนชอนครับก็จะเป็นแอปอ่าเอาไว้ใช้ดูสิทธิพิเศษดูแบบว่าเมนูใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็มันจะมีกิมมิคตรงที่มันจะมีโฮโลแกรมครับเป็นเขาเรียกว่า
ผูกกับจิมมี่เซียเลิศ
AR หน้าเราอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนลองไปเล่นดูมันจะขึ้นใน Twitter IG ครับก็สามารถไปเล่นเล่นดูกันได้
อืม
และที่สำคัญเมื่อกี้เนาะ
จะมีอะไรยิ้มกุ้มกลิ่มอะไร
แบบเปิดมาเห็นแค่แววตา
อ๋อใช่
TVC ของเรา
ช็อตนั้นน่ะผมเล่นนานมากเลยนะ เห็นแค่ดวงตาอาจจะง่ายใช่ไหมผมเล่นประมาณครึ่งชั่วโมงเพราะว่าตามันไม่ลืม ตามันตาลืมเออลืมตามเออ
ลืมมันไม่ตาตามันไม่ลืม ลืมตา
ตอนนั้นมันไม่ลืมตาพอดีเออ
เหรอแล้วลืมไปไหนเราเอาไว้ที่ไหน
ก็เอาไว้แถวๆนั้นอาจจะโอเค
ยากมันยากยังไงอะคะมันยากยังไงอะ
เอางง อะไรครับ
ตามันยากยังไง
ก็คือมันมันต้องลืมให้มันแบบว่าเหมือนกินไก่แล้วมันแบบว่าเผ็ดมันอร่อยอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลย
อ่า น้องแคช
ไหนทำซิ
นึกว่าจะไปนึกว่าจะเป็นเงาใคร
มันหลับตาเห็นนี่
ก็ไปดูดีๆว่ามีใครอยู่ในดวงตาหรือเปล่า
อารีบายนิดนึงตอนที่สะดุดเมื่อกี้ใน TVC สะดุดจริง
สะดุดจริงหรือแกล้งสะดุดมัน acting ครับ อยากให้ทุกคนได้เออได้
ไม่แต่แต่ว่าเป็นเพราะว่าเขาเขารู้ว่าเราเป็นแบบนั้นหรือเปล่าเราเอาเอา
ผมแสดงเก่งใช่ไหมล่ะ
เออนั้นมา
ขอบคุณมาก
แสดงเป็นตัวเอง
ขอบคุณมาก ผมแสดง
ไม่ก็เป็นเกมจริงด้วยป่ะ
ฮะ
เจมเจมว่าวันนั้นน่ะเกมจริงหรือเปล่า
เจมส์เซอร์ หรือ acting หรือจริง
คุณอยากรู้กันเหรอ คือมันเป็น acting ที่เอ่อผสมความจริงแล้วกัน
อืม
อ่าก็คือในบทเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
แล้วเล่นอ่า
แต่ว่าโฟร์ททำออกมาได้เหมือนจริงมากๆ เพราะว่าเขาเป็น
เออ
เนียน
นักแสดงที่ดีนั่นเองนะครับ
อืม
ฉีดยากระชับ
ก็คือไม่ method โอ้ย method method acting จากโฟร์ทณัฐวรรธน์ให้เป็นโฟร์ทณัฐวรรธน์
อ่า
เออ
เอ๊ะงง
งง
งงชักงง
งง
เขาน่าจะชมเหรอมั้ง
โอเคงาน
อ๋อครับผม ใช่ใช่ครับผมก็วันเมื่อวานนะครับที่เพิ่งมาประกาศว่าเออเราสองคนเป็นศิลปินใน
อืมเข็มมาละ
Riser อะไรอย่างเงี้ยก็เออก็ดีใจครับที่เออจะเป็นในเวอร์ชั่นศิลปินอะไรเงี้ยคือผลิตผลงานเพลงให้ทุกคนได้ฟังอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนสานฝันเราไหมคะทั้งแบบเจมีไนน์โฟร์ทที่แบบเราอยากจะเป็นแบบขึ้น stage เป็นศิลปินเหมือนกัน
ใช่ก็ก็สานฝันครับ เพราะว่าอ่า Impact ก็สานฝันเราไปแล้วใช่ไหมเจมีไนน์
ใช่แล้วโฟร์ท
นั่นแหละก็แบบว่าเป็นความฝันก็เป็นความฝันของเจมีไนน์ด้วยความฝันของผมด้วยที่จะได้เออได้ลองทำอะไรแบบใหม่ๆดูอะไรเงี้ยได้เป็นศิลปิน
เจมพูดนิดนึงค่ะ
ครับ
เกี่ยวกับการที่แบบว่าจะได้เดบิวต์เป็นศิลปินแล้ว
ครับก็ตอนนี้เป็นศิลปินแล้วนะ
คือจะเวลาดูมีความสุขมาก
อืม
ครับทุกคนครับ
อะ
ให้ดูอะไรจังเลยอ่ะ
ก็เอ่อ
น้องนอนอิ่ม
เวลาไปงานหรือว่ามี festival หรือว่ามีอะไรก็โปรดรับรู้ไว้นะครับว่าผมชื่อว่าเจมีไนน์และผมเป็นเอ่อศิลปินของ Riser เป็นนักร้องเป็น
เออ
เอ่อคนเท่คน cool นะครับ
อ่าถูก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 
ท่านหนึ่งแล้วต่อไปนี้
ใช่แล้วเราก็จะมีเอ่อผลงานเพลงให้ทุกคนเอ่อติดตามกันมาอย่างมากมายหลายหลายเวอร์ชันหลายแบบเลยครับ
แต่ว่าเขาน่าจะปล่อยแบบปล่อย
อ่า
หลายสไตล์ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ
ทีอะเพราะแบบ เออของโฟนก็ปล่อยมาวันที่ยี่สิบ
งั้นแอบถามก่อนเลยว่าแบบอยากขึ้น stage ไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าอะไรเงี้ยในฐานะศิลปินขนาดนี้แล้วอะไรเงี้ย
เออมี
โอ้จะขึ้น stage ไหนครับ
หลาย แล้ว
อยากขึ้น Impact อีกรอบหนึ่งครับ
อีกรอบหนึ่งเออไม่ไปราชมัง
ไปราชมังเลยเหรอโอ้โห
กูเริ่มเครียดละ
เออ ฉันอยากไปราชมัง
ถ้ามันได้ก็ดีครับ
จะหาเงินกดบัตรที่ไหนทันเนี่ย
ถ้าถ้าแฟนคลับอยากอยากไปก็ดีครับ แต่ว่า stage ที่อยากไปเหรอ ก็มีหลาย ๆ รายการที่อยากไปอะไรเงี้ย อย่างเช่น อ่า T-Pop Stage นั้นก็อยากไปอะไรเงี้ยอยากไปเออเราไปลองดู
อ่า
เนี่ยเดี๋ยวคุณปล่อยเพลงใหม่แล้วไปเลย
ได้
เออ
ครับวันมอนนะครับที่โปรดิวเซอร์นะครับ ก็จ้างไปอยู่T-Pop Stage ได้นะครับอ่า
ได้แต่เจมก็
แล้วแล้วแล้วตัวเจมส์ล่ะเจมส์อยากไป stage ไหน
ครับ เอ่อผมเหรอครับ ผมอยากไป อยากไปโคเชล่าครับ
อื
โอ้โห
ม
อยากไปโคเชล่าอยากไปราชมัง ฝันสูงไว้ก่อน
ก่อนให้
เนาะ
ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงนะ
กันไปให้ถึง
จริง
ไปไม่ถึงก็ เอ่ออย่าว่ากันนะครับ
เออเออเออเดี๋ยวว่ากันพูดก่อน
ถึงถึง
แนะนำตัว my name is Gemini นะ
อ้าว
คำเอ่อชื่อว่า Gemini จะได้เอ่อเผยแพร่ไปสู่สาธารณชนโลกนะครับ
อ่าอ่า
แต่นั่นมันโคชล่าเลยนะ มันต้องมีแบบ
โอชนะเลยนะเออ
อ้าวเห็นไหมมิลลี่ยังไปได้เลย
อ้าว
ใช่
จะไป
เห็นไหมคนไทยก็ไปได้
ใช่ทำไมคนทำไมจะไปไม่ได้
เออ
อะไรนะ
ยังไงแนะนำยังไง
อะไรครับ
ฉ่ำฉ่ำสับสับ
อะไรครับ
แบบใหม่แบบสับแนะนำตัวเออ
ชับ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 อ๋อ นี่คือเรากำลังคิดสคริปต์ไปโคเชล่าแล้ว
ฮัลโหล
โอ้โห จริงเหรอครับ ขอให้ได้ไปก่อน
เออ
แล้วเดี๋ยวเออเดี๋ยวสคริปต์จะตามมานะ
เออ
มา way นี้ใช่ไหมครับ ก็ที่จริงอ่ะมันจะปล่อยไม่ใช่เพลงเดียวหรอกครับปีนี้ก็อาจจะปล่อยหลาย
อื
เห็นไหมล่ะ
เพลงเหมือนกัน แต่ว่าก็จะอ่าไม่อยาก
ม
spoil เยอะ ก็จะมีเพลงที่ที่เร็วบ้าง เพลงที่ช้าบ้างมีหลายรสให้ทุกคนได้ดูอะไรเงี้ยอย่างผม
ทั้งหมดละ
เพลงแรกก็จะเร็วๆหน่อย ก็จะมีความสนุกอะไรเงี้ย เป็นเพลงที่แบบว่า ถ้าทุกคนฟังอ่ะจะสามารถร้องตามได้ครั้งแรกเลย เพราะว่ามันติดหู มันติดหูผมมากเลยตอนนี้ ผมอยากร้องออกมาแต่ว่าเออ
ลองสิ
ลองลองหน่อยลองหน่อย
สักนิดนึงก็อ่ะหนึ่งคำหนึ่งคำ
เอ๊ะ
หนึ่ง
ไม่ต้องร้องหนึ่งคำนะ
หนึ่งคำ
หนึ่งคำใน
คุณอยากให้ผม spoil
หนึ่งคำในฮุกอ่ะมันไม่มีใครรู้แล้วหนึ่งคำเอง
ช่วย
เก็บ
ผ้าเช็ดหน้า
ผ้าเช็ดหน้าเห็นไหมล่ะ
มันจะเป็นเพลงนี้ ช่วยคำว่าช่วยไง
เออ
ช่วยอะช่วยสัก
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้
ช่วยไม่ได้ แค่ใจ
อ่าจะเป็นช่วย
โอ้ย
ไม่แล้วเพลงแต่ละเพลงของเจมีไนน์ร้องอ่ะ
อะไร ช่วยด้วยหรือว่า ช่วยช่วยฉันทีอ่า
พี่ก็ได้หมด
เออ
ก็ลองเดากันดูอ่าถ้าใครเดาถูกอาจจะไปกดไลค์
อืม
ช่วยอะไรนะคะ
อ่า ช่วยอะไรนะคะ
เออ
เออช่วยอะไรนะคะ ทุกคนต้องไปเดานะคะ
แต่ว่าเห็นว่าถ่าย MV ไปแล้วใช่ไหมคะ
ถ่ายถ่ายไปแล้วครับผมถ่ายไปแล้ว
ที่จะออกมาหรือ
มีสองแล้วด้วย
อ๋อใช่ครับใช่จะปล่อยวันที่ 20 นี้ครับการปฏิทินไว้นะครับ ก็จะให้ทุกคน 20 20กุมภาครับ
ยี่
เร็วนะ
ชื่ออ๋อชื่อเพลงอ๋อชื่อเพลงว่าเทคะแนน
อืม
แค candidate ครับ
เขาบอกแล้ว
บอกแล้วเหรอ
เอ่อเธอเป็นแคนดิเดตของฉันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เคยไม่บอกว่ะ
เออ
บอกใครคะ
บอกไป
บอกเธอ
เอ้ย บอกเราบอก
เนี่ยบอกแล้วเนี่ย
หมายถึงบอกเธอว่างๆอะไร
อ่า
จิ้นเลยไหม
แล้วอย่างเจมมาคะเจมเตรียมตัวยังไงบ้างระหว่างนี้
ครับ ครับเอ่อตอนนี้เป็นอยู่ใน process การเอ่อทำดนตรีใหม่อยู่ครับ เพราะว่าเอ่อผมอัดไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้มีการถ่าย MV ขึ้นมา แต่มีเช็คแล้วนะว่าคิวไหน แต่ว่าเอ่อตอนนี้เพลงยังไม่เสร็จเพราะผมผมอยากแก้อะไรนิดนึงครับ ก็เอ่อให้มันมีความเป็นตัวเองขึ้นมา
อ่าผมเม็ด
ใช่ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับเอ่อด้วยความที่ผมเรื่องมากหน่อยก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่เอ่อผลงานอาจอาจจะออกมาช้านิดนึงนะครับ
ฮ่า
แต่ว่าเราจะพยายามออกมาทำให้ได้เร็วที่สุดนะครับ ขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไรเรารอได้เสมอ
จมูกเจมีไนน์เป็นไรอ่ะ
ทำไมถึงเลือกเพลงช้าเหรอ เพราะว่าเอ่อที่ผ่านมาเนี่ย
เงาหรือเปล่า
มันเป็นเพลงเร็วมาหมดแล้วเป็นเพลงที่มี mood ที่เอ่อค่อนข้างที่จะ upbeat นิดนึง ซึ่งอยากเปลี่ยนตัวเองบ้าง เพราะว่า
อืม
มุมมองเอ่อของผมในในเพลงเพลงเนี้ยที่มันเป็นเนื้อเพลงออกมา มันเคยเกิดขึ้นกับผมจริงๆ
โตขึ้นเหรอ
แล้วผมอยากเล่าสู่เพลงนี้ครับ
เออ
มันจะเป็นจริงๆมันจะเป็นเพลงที่เจม
อืม
เพลงแอบรักค่ะ
แต่งมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ ยังแต่งไม่เสร็จนี่แต่งไม่เสร็จครับ อันนี้อันนี้เป็นเพลงที่พี่แอมแต่งครับ
อ่าพี่แอมอีกละ
งั้นอย่างนี้
จะ
พี่แอม
แสดง
spoil แล้วรู้เหรอว่าเนื้อเพลงมันจะเป็นยังไงฮะ
เนี่ยเลิศจริง
ก็มีมา
คือยังไม่ปล่อยแค่ฟังชื่อคนแต่งอ่ะ
อ่า
อ่ะ
เป็น
จริง
ก็ mass
ครับท่อนฮุก
เออ
โดนบ้างแล้วโดนแล้วอ่ะ
ตูดตูดไล่ไปเออฮะ
ไกล
อ้าเกินกว่าที่จะ
เกิน
แล้ว
พูด
เรามีส่วนร่วมเยอะ
เพลงนี้หรือเปล่า
คือโฟนไม่เล่นเลยอ่ะ
เนาะ
ส่วนร่วมเยอะมากเลยไม่ว่ามาจากแบบเนื้อที่แบบมีเกี่ยวพันกับตัวเองด้วยใน
อืม
MV ด้วย
ใช่ครับใช่ใช่จะพยายามใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปให้ได้เยอะที่สุดในเอ่อผลงานเพลงต่อจากนี้ครับ เพราะด้วยความที่เราเป็นศิลปิน RISER แล้วนะครับ ก็
อ้าว
เอ่อการที่จะปล่อยผลงานเพลงอะไรออกไป ก็อยากให้มันเกี่ยวกับตัวเรามากที่สุด แล้วก็ให้คนฟังได้รู้ว่าเออจริงๆแล้วก็มีมุมนี้นะ มุมนี้นะ
อืม
งั้นแสดงว่าจริงๆคือเราอ่ะแบบเออชอบมีโอกาสที่จะเขียนเพลงเองด้วย ถ้าเรา
กำลังกำลังเอ่อทำอยู่ครับ แต่ว่าต่อจากรายการของพี่โตเลยครับ
อื
ตอนนั้นพี่โตขึ้นมาให้แล้ว
ม
แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีมันมีแววที่จะไปต่อได้อะไรพี่โตก็จะคอยช่วยอยู่ครับ ก็เอ่อรอติดตามแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ได้ไฟล์เพลงมาแล้ว แต่ว่าขอไปอัปเกรดก่อนนะครับ
เออ
อย่างนี้อย่างนี้คือแบบว่ามีโอกาสจะแต่งเพลงให้คนข้างๆบ้างไหม
เออ
อืม
แต่งเพลงให้คนครับ
เออ
แต่งเพลงที่ตัวเองแต่งมาแล้วยังยังไม่มีเวลาจะแต่งเลย
อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มแบบ
เออเริ่มแบบทำ
เชี่ยวชาญแล้วไงเออ
อ่า
อ๋อเชี่ยวชาญแล้ว
แล้วชา
อ๋อเหรอคุณอยากได้เปล่าเพลง
เดี๋ยว
เออ
อะไรนะคุณจะแต่งให้ผมเปล่าแล้วเดี๋ยวผมขอร้องเพลงที่คุณแต่งได้ไหมมันเป็นเกียรติมากเลยอ่ะได้ไหม
คุณเกลียดมากจังเลย
เจ เจมีไนน์จะมาแต่งเพลงให้โฟร์ทไว้เขินนะเนี่ย
ว้ายเขินนะเนี่ย
ว้า ว
ไว้มีเวลาครับถ้าถ้ามีเวลาก็จะพยายามดูนะครับครับ
มามีก็ขินเลยดิ
เพลงเพลงหน้าของโฟร์ทอะครับ
อะคุณมีเพลงร็อกแล้ว
ที่จริงอะใช่
คุณมีเพลงเอาไหนวะเอ้ยไม่ใช่อยู่เฉยๆก็น่ารัก
อ่าน่ารัก
เออ
เออ
ที่จริงอะผมอยากร้องเพลงช้ามาก แต่ว่า เออ อ่าพี่แกงส้มเขาก็วางว่า เออ ว่าควรเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็แต่ว่าจะมีแน่นอนเพลงช้า เพราะว่าผมเป็นคนชอบเพลงช้าอยู่แล้วอะไรเงี้ยจากจากเพลงที่ผมชอบไป cover อะไร
อืม อ๋อแกงส้ม produce เหรอ
ใช
เงี้ยใช่แต่ว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงเร็ว
่
เพราะว่าอยากให้ทุกคนเอออยากเต้นอยากอยากให้ทุกคนเห็นว่า
อยากเต้น
เออว่าผมเต้นเป็นยังไงอะไรเงี้ยเออเต้นเต้นเป็นยังไงบ้าง
ว้าว
อยากให้
แต่ perform เลิศอะ
ไปดูกันเพราะว่าเต้น
เออไปดูจาก
เออ
เยอะมากเพลงนี้
คอนเสิร์ต
ครับ
เยอะที่สุดในชีวิตผมแล้ว
เออ
ใช่
เมื่อเราแกงส้มก็ชอบเต้นเหรอ
อ่าขึ้นขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับแฟนคลับแหละครับใช่นั่นแหละขึ้นอยู่กับแฟนคลับแหละครับว่า
เออ
อยากดูไหม
ไม่ใช่ไม่นายดูวันเลยจัง
เออมีพิรุธ
มีพิรุธเหรอครับ
ใคร
เลิกละ
หนู
ไม่มีพิรุธ
ไม่คือจริงๆอะคอนเสิร์ตอะมันมีทั้งปีอยู่แล้วเราไปงานงานนู้นอะอย่างบิ๊กเม n เทนก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ต
ใช่
จากศิลปินอะ
ไอ้นี่ไงคอนเสิร์ตล่า
เราก็ต้องเป็นแบบว่า
เอ่อ L L L ใช่
L O L
อันนี้มันประกาศไปแล้วใช่ไหมฮะอ่าก็
นี่
L L กำลังจะไปได้ขึ้นคอนเสิร์ต
มีเช็คด้วยประกันด้วย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ก็มีคอนเสิร์ตอาทิตย์คอนเสิร์ตอาทิตย์อ๋ออาทิตย์หน้าไปญี่ปุ่นใช่ Happy Weekend ผมอยู่วันวันสุดท้ายครับ
ครับผมอยู่วันแรกเลยครับ
อ๋อ
อะไรครับ
ก็ตึงไหมเราวัน
ตัวตึง
ก็ตึง
ตึงมากเลยครับตัว อ่าสายตัวตึงครับมันเป็นสาย dance
พี่ไม่ได้เป็นไรอะ
อ่าก็จะได้เห็นแบบว่าเต้นๆอะไรอย่างเงี้ย
นางดูมีความสุขมากเลยอะ
อาจจะไปโชว์เพลง
เดี๋ยวนี้เขาผ่านตัวแล้ว
อาจจะไปโชว์เพลงใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เฮ้ยจริงเหรออ๋ออ๋อมันปล่อยแล้วนี่ว่าเออไปที่นั่นเลยใช่ไหม
อ๋อโอเค
อ๋อก็ว่าอยู่ทำไมกูไม่มีเพลงใหม่
เดี๋ยวอุ้ยอยากโชว์ให้แฟนๆไทยเห็นเหมือนกัน
ก็
แต่ว่า
แต่คุณจะไปโชว์ที่นั่นที่แรกเลยปะ
เออไม่รู้จะมี น่าจะใช่ครับไปโชว์ที่นั่นที่แรกเพราะว่าเตรียมของไปเซอร์ไพรส์
อืม
นี่
ใช่ก็สามารถติดตามได้ทวิตเตอร์หรือว่าจะบินตามไปก็ได้นะ
แกจองตั๋ว
ถ้าอยากไป
ผมอยู่วันแรกเลยครับใช่ใช่อะไรนะครับ
สายร้องสายร้อง
แต่ร้อง
อ๋อเขามีแบ่งเป็นสายเลยเหรอฮะ
ไม่ใช่มันเขาจะสาย entertain อย่าไป
อ๋อคือวันแรกคือสายร้อง
เออ
แต่ร้อง
วันที่สองคือสายทำอะไรไม่ได้
ไม่ไม่
คืออะไร
ฮะ
อย่าไปว่าเขา
สาย entertain
entertain
เออ
อ่าสายวันที่สามอะคืออะไร
แดน
สายแดนอ๋อคุณมาสายแดนแล้วมีใคร
อ่า
ใช่ก็เพลงใหม่ผมเนี่ย
บ้างโอ๊ยจะ
อ่ะอ่ะ
ดู step ก็ผิด
ไหน step คุณเป็นยังไง
step เอออ๋อ
feel ไมเคิลไมเคิลโฟร์
ผมอยากเต้นแล้วเนี่ยใช่
อ่ะของคุณล่ะร้องยังไงโอ้โอ้
ครับ ของผม
โชว์พลังไงร้องอ่ะ
ของผมเป็นสายร้องใช่ไหม
ใส่ร้องใส่ร้อง
ก็เออหวังว่าจะร้องเพลงได้เพราะให้ทุกคนได้ฟังกัน ให้มันเหมาะสมกับสายร้องนะครับ
เออ
ใช่ใช่แต่ว่าบอกเลยว่าสายร้องเนี่ย จะไม่ใช่มีแค่ร้องแน่นอน
อ่า
อืม
เพราะว่า
ว่าอะไร
ดนตรีก็จะมา เต้นก็จะมา
จะบอกนะว่าคุณจะเล่นดนตรีในคอนเสิร์ตอ่ะ
entertain ก็จะมา ไม่รู้
อ่า
เอ้ย
ครับ
น่ารักมาก
ซีรีส์หน่อย
ซีรีส์นิดนึงเห็นว่าแบบใกล้แล้ว
ซีรีส์หน่อย ได้เหรอ
ใกล้ปิดกล้อง
ใกล้แล้วใกล้ตาย เหนื่อยมาก
เออคือคือมันยังไงตอนนี้อัปเดตอะไรกันถึงขั้นไหนดูหนักอะไรขนาดไหนกับการถ่าย
ก็ถามว่าหนักไหมเหรอ ก็หนักอยู่นะครับ
โอ้ไม่หนักอยู่หนักมาก
เขาถ่ายอัดเหรอ
หนักหนักเออใช่
สัมภาษณ์นานนะ
อืม
แต่ว่าเออเราจะมีเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อเรียกว่าอะไรไปไปที่ค่าย
ใช่
ทุกเอ่อทุกคนน่าจะได้เห็นกันในเอ่อทวิตเตอร์กันแล้วว่าเรามีไป location นู้น location นี้
อ่า ใช่ใช่
ใช่ซึ่งเอ่อ location นู้น location นี้ของเราเนี่ยบอกเลยว่ามันไม่ได้มีเหตุผลที่เอ่อเรียกว่าอะไรอะมันไม่ได้มีพล็อตเรื่องอ่ะมันจะ มันจะสนุกมากๆเอ้ยไม่อยาก spoil ใช่
เอ๊ะ
แต่ว่าเอ่ออยากให้ทุกคนรอติดตามดูนะครับ ตอนนี้ก็
จ้า
เกินครึ่งทางแล้วถ่ายไปเกินครึ่งทางแล้ว
โอ้ถ่ายเร็วอยู่นะ
ไม่ได้ใบ้แต่บอกว่าผมกลับมาจากอ่าค่ายนั้นน่ะแผลผมเต็มตัวเลย แล้วแบบว่ามันถ่ายเลิกดึกไงผมต้องแบบว่าบุกด่าฝ่าฟันอะไรอย่างเงี้ย เพื่อความรักที่ผมมีต่อ ไอ้
อืม
กองทัพ
กองทัพใช่
spoil ปะนะ
ใช่ใช่ใช่อ่า
โอเคอ่ะงั้น
ให้ฝากหน่อยอ่ะ
ฝากผลงานของเราแล้วก็ฝากคู่เราสองคน
ครับฝากอ่าเรื่องยางลบสื่อรักด้วยนะครับอ่าไม่ใช่
เฮ้ยเกียร์รักด้วยยังลบ
อ่าโกเมนไซอ่า
เล่นมุกปะ
ฝากด้วยนะครับ เขียนรักด้วยยางลบ My Love Make Up นะครับ ก็จะมาให้ทุกคนได้ดูเร็วๆนี้นะครับ ผมแล้วก็
เร็วแค่ไหน
ฝากเพลงใหม่ของผมด้วยนะครับ ใกล้ปล่อยแล้ว ก็วันที่ 20 นี้นะครับ
ยี่สิบ
ชื่อเพลงว่าเทคะแนนนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ
เออ
เทคะแนนเป็นแฟนได้ไหม
ของเรา
เออ
เออ
คุณอย่า spoil สิเฮ้ยมันไม่สนุก
อ้าว โอเค โอเค
ฝากฝาก
เอ่อ ส่วนของผมฝากผลงานได้ไหมครับ
อ่าได้
ฝากก็นี่แหละครับ ซีรีส์ครับ แล้วก็ภาคศิลปินก็ตอนนี้ก็กำลังทำเพลงอยู่นะครับ ตอนนี้ยังบอกชื่อเพลงไม่ได้ครับ แล้วก็ยังบอกอะไรมากไม่ได้ครับ เพราะว่ายังไม่ได้ทำอะไรมากครับ <laughs> ก็ก็เอ่อฝากทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็จะมี fan meet ตามต่างประเทศครับ อย่างเดี๋ยวที่จะถึงนี้จะมีไปญี่ปุ่นครับ ก็เอ่อถ้าใครติดตามมันได้ก็ฝากด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเอ่อบอนชอนครับบอนชอนที่พวกเราเป็นเอ่อ
เออ
brand ambassador
อ่า
ครับกันทั้งสองคนครับ ก็ฝากด้วยนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
เออยินสดถ่ายรูปจ้า
ไว้
โหถ่ายไกลมากอืมเห็นไหมล่ะอย่างนี้สาววาย
อ่ะกล้องพี่หน่อยเจมีไนน์ครับ reaction ยังไงดีอ่ะเจมีไนน์โฟร์ทกล้องนี้นะเดียวเหรอเดี๋ยวเราตรงกลางเลยแป๊บนึงนะครับเข้าเลยเข้าเลย
อ๋อ
หล่อเนาะโฟร์หล่อมากแต่ว่าโฟร์หน้าเล็กลงมากแบบไม่มี baby fat เลยตอนเนี้ย
มันไม่ตรงอ่ะต้องถ่ายแบบจอยเนาะ
เหมือนเจมีไนน์มองกล้องนี้ตลอดเวลาเลยนะ
อืม
ตอนจอยหันข้างข้างไหนอ่ะไก่หน่อยเขาบอกขอหน้ากินไก่หน่อยลูก
กินไก่
ไก่บอลชอนหน่อยลูก
ว้าน่ารักคือกล้องเลิกสั่นกี่โมง
กัดน่องด้วย
เจมส์หล่ออะ
คุณไปเหตุการณ์คุณโทษ
ไม่คือคนเขาต้องเอาไง
ฉันก็เข้าใจรูปก็จะมีวิดีโอก็จะได้สัมภาษณ์ก็จะเอาคือทุกอย่างต้องไวอ่ะเออเอา
สวัสดีครับ
จ้า
แต่วันนี้ก็แบบว่าคนเยอะมากงานบอนชอนอ่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้ก็น่าจะแตกแตน
ก็จบลงไปแล้วสำหรับสัมภาษณ์บอนชอนจะบอกว่า
อ่า
ก็น่าตื่นเต้นเพราะว่าด้วยความที่เขาเนี่ยมาเป็นพรีเซนเตอร์เป็น
อืม
brand am แล้วก็
แบนต่อไปเธอจะสั่งไก่ทุกวัน
บอนชอนเท่านั้น
ทุกมื้อ
ถูกกินไก่บอนชอนเท่านั้น
เธอระวังเป็นเกา
เป็นเกาอะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะพาเอมมี่ไปดูอีกอย่างหนึ่ง
อะไรอีก
ก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวที่เขาเพิ่งปล่อยมาของน้องโฟร์ทอะเพลงตัวอย่างเพลงสั้นๆสั้นๆเดี๋ยวพาไปดูอะน่ารักมาก
อ่า อืมอืม จะดูแค่เนี้ยที่แกบอกที่แกบอกคือแค่นี้เหรอ
ไม่ คือฉันอะรู้ว่าเขาปล่อยมาวันนี้แต่ฉันไม่ได้คิดว่ามันมีแค่นี้จริง
อืม ก็จะไม่เห็นอะไรเลยนอกจากโค้ชหันหน้ามาไม่ตก
ๆอ้าว
เก
มันเห็นหลายอย่าง
แคนดิเดตมา
มันเห็นความน่ารักของน้องโฟร์ท
อ๋อ อืมอืมอืมถูกถูกถูก
แล้วประเด็นคืออะไรรู้ปะประเด็นคือเขาเลือกสีดีนะ
อ่า
ไม่ หมายถึงว่า คือโฟร์ทเป็นคนที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินสีฟ้าอะไรเงี้ยแล้วมันจะขับผิวน้องมาก
อืม อ่า
อย่างเช่นตัว CeraVe ล่าสุดอะก็แบบก็ปัง
อืมอืม อ่า
เออ
ก็ถูกก็ถูก
ถูกก็ต้องรอติดตามว่าวันที่ 20 นี้เขาจะปล่อยมาละ
อ่าก็ต้องรอ
ถูก ใช่ก็ต้องรอติดตามอ่ะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ต้องลาไปก่อน ก็พอหอมปากหอมคอมาก็คือมาให้มัมหมีโฟร์เจมีไนน์หายคิดถึงเฉยๆแต่ถ้าเกิดว่า
เอ้า เออ
MV ปล่อยเมื่อไหร่เนี่ย เรากลับมาแน่นอน
มาแน่นอนมาแน่นอน
ถูกต้องอ่ะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย